สองสองชั่วโมง
สองชั่วโมงเนี่ย
มันมันถึงจะเข้าเนื้อ
ถือว่า ถึงจะเข้าเนื้อนะ <laughs> เนื้อหนึ่งตัวนะพี่มันมันย่างประมาณสักกี่ชั่วโมงได้อะ
หนึ่งตัวเหรอครับ
อย่างไก่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ก็ถ้าเอาแบบไม่รีบนะไม่รีบก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับสี่สิบนาทีห้าสิบนาทีได้
ชั่ว โอ้เป็นสี่สิบห้าสิบนาทีเลย
ใช่ครับเพราะว่าเราต้องปล่อยให้มันแห้งก่อนแห้งแล้วก็ค่อยมา เรื่อยๆไล่ไฟมาเรื่อยๆตอนนี้ที่ขายอยู่ครับก็เป็นปีกสะโพกแล้วก็เป็นไก่ตัวแล้วก็เป็นพวกหนังคอไก่เครื่องในไก่ครับ
อ๋อก็มีมีเครื่องในด้วยมีอืมพี่
มีตับมีกึ๋นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
หัวใจไก่
แล้วอันนี้ก็เป็นมีปลาเขาเรียกอะไรปลาดุกใช่ไหมพี่
ครับปลาดุกย่างครับ
อ๋อส่วนตัวนี่พี่ขายราคาประมาณตัวเท่าไหร่ได้
ตัวร้อยห้าสิบครับตอนนี้
ตัวเนี้ยนะอืม
ครับ
แล้วอย่างอย่างสะโพกอะพี่
สะโพกสามสิบห้าครับกับปลาดุกสามสิบห้ารวมกันสามพันร้อยครับลดให้
อ๋อก็มีลดให้ลดราคา
ครับ ครับสามพันร้อย
สามพันร้อยนะฮะ
สะโพกกับปลาดุกครับ
สะโพกปลาดุก
ครับเพราะว่าสะโพกกับปลาดุกราคาเท่ากันนะครับสามสิบห้าก็สามพันร้อยเลย
อ่า โอ้สามสิบห้าครับ มีแบบเคยมาซื้อไหมพี่ยี่สิบสามสิบไม้อะไรอย่างงี้ซื้อแบบซื้อเยอะๆซื้อเป็นร้อยไม้เลยอ่ะ
มีครับเป็นร้อยครับเป็นร้อยไม้ก็มี ครับ
อันนี้ส้มตำแม่ขายยังไงครับเนี่ย
อันนี้โคกละยี่สิบห้าจ้ะ
ยี่สิบห้าบาทเอง
ใช่
โอ้ราคาแบบ
ราคา
ถูกมาก
ไม่มีที่ไหนนอกจากที่นี่ยี่สิบห้าบาท
<laughs> ยี่สิบห้าบาท
จ้า มีส้มตำแล้วก็มีลาบก้อยน้ำตกต้มแซ่บ
อืม แซ่บ
มีตำหลายอย่างนะกล้วยตานีตำมะตำถั่วตำมะม่วงตำแตง
อืม
เปิดประมาณตีสี่กว่าๆนี่แหละ
ตีสี่กว่าๆ
ใช่
แล้วก็
หกโมงก็เริ่มได้ขาย
ในส่วนของไก่นี่น้ำมงน้ำหมักนี่แม่คิดสูตรมายังไงเนี่ย
ค่ะ ที่สูตรทำเองนี่แหละมันก็เลยถูกปากลูกค้าก็เลยอยู่ได้ขายได้
อ๋อ
ลูกค้าก็แซ่บก็เลยทำ
อ๋อก็คือก็ปรับปรุงปรับปรุงสูตรไปเรื่อยก็ไม่ได้ว่าถึงก็ว่าเป๊ะๆตายตัวแต่ว่าแต่ก็จะมีมาตรฐานอยู่เนาะ
ค่ะ จ้าปรับปรุงสูตรไปเรื่อยจ้า จ้า ค่ะก็มีมาตรฐานอยู่
อืมขนมจีนนี่อย่างนี้ชุดนี่
ชุดละยี่สิบ
ขายยังไงแม่
ชุดละยี่สิบบาท
ชุดละยี่สิบบาทเอง
ค่ะทั้งผักทั้งเส้นนี่ยี่สิบ
ยี่สิบบาทนะครับ
ใช่
โอ้ถูกมากนะครับเพื่อนๆอันนี้เยี่ย
ขายไม่แพงขายถูกค่ะ น้ำยา
น้ำยาเป็นน้ำยาป่านะครับ
ค่ะน้ำยาป่าปลาทู
ถุงละยี่สิบบาทแม่ก็จะตักไว้ให้
แล้วก็รวมเส้นด้วย
แม่แล้วอย่างอันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ยเป็นเครื่องในหมูป่ะ
ข้างในหมูยี่สิบ
ยี่ยี่สิบบาท
ค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆเดินเอียงออนทัวร์ยัมมี่นะครับ คลิปนี้เราก็อยู่กันที่ร้านไก่ย่างตานอมส้มตำยายอ้อยนะครับ ในส่วนของร้านเองก็จะอยู่ย่านปากเกร็ดครับหรือถนนสุขาประชาสรรค์ สองครับ ก็ตัวร้านเองก็จะอยู่ช่วงประมาณซอยห้าสิบแปดครับ ส่วนในร้านเองก็จะเป็นร้านแนว ร้านไก่ย่างส้มตำนะครับก็จะมีทั้งลาบก้อยน้ำตกอย่างเงี้ยครับ แล้วในส่วนของที่เด็ดของร้านก็จะเป็นตัวในส่วนของไก่ย่างครับก็จะมีทั้งขาทั้งปีกแล้วก็พวกตับ กึ๋นอะไรอย่างเงี้ยครับน่องสะโพกครับแล้วก็จะมีพวกปลาดุกปลาดุกย่างก็มีครับ ส่วนบรรยากาศในร้านจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมคลิปกันครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าร้านไก่ย่างตานอมนะครับ ในส่วนของร้านนี่ก็คือเปิดตั้งแต่ตีห้านะครับถึงสองทุ่มนะครับ ช่วงนี้คนกำลังมาออหน้าร้านกันเพียบเลยนะครับ เดี๋ยวเราพาไปรู้จักกับเจ้าของร้านกันครับ
ร้อยยี่สิบห้านะ
อันนี้ก็
ค่ะ
เจ้าของร้านครับ แม่ชื่ออะไรนะครับแม่
ชื่อยายอ้อย
แม่ยายอ้อยนะฮะเห็นบอกว่าชื่อร้านตานอมนี่คือ
สามี
สามีนะครับ
เขาไปเลี้ยงวัวอยู่บ้านนอก
อ๋อคุณลุงอยู่บ้านนอกเหรอครับเนี่ย
ครับผม
อันนี้ส้มตำแม่ขายยังไงครับเนี่ย
อันนี้โคกละยี่สิบห้าจ้ะ
ยี่สิบห้าบาทเอง
ใช่
โอ้ราคาแบบ
ราคา
ถูกมาก
ไม่มีที่ไหนนอกจากที่นี่ยี่สิบห้าบาท
<laughs> ยี่สิบห้าบาท
จ้า
คุณแม่เปิดมานานหรือยังครับ
เปิดมาได้สิบห้าสิบหกปีแล้วจ้ะ
สิบห้าสิบหกปีแล้ว
ค่ะ
แสดงก็ต้องผ่านช่วงโควิดมาแน่เลย
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับแม่ช่วงนั้น
ผ่านโควิดมาแล้ว โอ้ยโควิดนี่คนเยอะมาก
อืม
เขาปิดค่ะเขากลับบ้านนอกเขากลัวโควิด
อืม
แต่ยายอ้อยไม่กลัวยายอ้อยเลยขาย
<laughs> เดี๋ยวขายอยู่
ค่ะ
เอาเมนูในร้านนี่มีอะไรบ้างครับแม่
มีส้มตำแล้วก็มีลาบก้อยน้ำตกต้มแซ่บ
อืม แซ่บ
มีตำหลายอย่างนะกล้วยตานีตำมะตำถั่วตำมะม่วงตำแตง
อืม เห็นบอกเมื่อกี้อ่าส้มตำนี่ราคาประมาณเท่าไหร่นะ <laughs> ยี่
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทเอง
ค่ะ
แล้วแล้วตำอะไรบ้างอะทุกทุกตำ
ตำตำป่านี่ห้าสิบตำไทยสามสิบตำซั่วสามสิบบาท
อ๋อ อ๋อมีมีตำอะไรตำปลาร้า
จ้าตำปูปลาร้ายี่สิบห้า
ยี่สิบ ห้าบาท
ตำไทยสามสิบ
สามสิบ
ตำซั่วก็สามสิบบาทตำป่านี่ห้าสิบหอยดองหมูยอก็ห้าสิบ
<laughs> อ๋อไอไอตัวนั้นไอเขาเรียกว่าเครื่องมันจะแพงเลยเนาะ
ค่ะมัน
พวกหอยดองเอยหรือตำป่าเอยเนี่ยมันมัน
อืมจ้ะ มีหมูยอใส่ด้วยไงมันเลยห้าสิบ
มันมันใส่เครื่องเยอะ
ค่ะมันหลายอย่าง
เอ๊ะแล้วอย่างอื่นเมนูอื่นมีไหมแม่
ก็มีก้อยขมต้มแซ่บนะคะ
อ๋อเป็นเมนูอาหารอีสานเลย
ใช่ค่ะ
แม่คนจังหวัดอะไรเนี่ยครับ
คนสกลนครจ้ะ
อ๋อแสดงว่าจะมีสูตรปลาร้ามีอะไรเป็นของตัวเอง
ค่ะเป็นของตัวเอง
ส้มอร่อยนะ
น่ะเห็นไหมน่ะ
ซื้อประจำ
น่ะเห็นไหม
อ๋อร้านนี้นะครับแม่ <laughs> มาทานประจำเลย
ลูกค้าประจำ
ไม่รู้เขาเอาปลาร้ามาจากไหนแต่อร่อยแต่ขนมจีนยังไม่ได้ชิมเลยซื้อซื้อไปกิน
ขนมจีนก็อร่อยนัวๆเลยนะ
ขนมจีนนี่อย่างนี้ชุดนี่
ชุดละยี่สิบ
ขายยังไงแม่
ชุดละยี่สิบบาท
ชุดละยี่สิบบาทเอง
ค่ะทั้งผักทั้งเส้นนี่ยี่สิบ
ยี่สิบบาทนะครับ
ใช่
โอ้
ขายไม่แพงขายถูกค่ะ
ถูกมากนะครับเพื่อนๆอันนี้เยี่ย
น้ำยา
น้ำยาเป็นน้ำยาป่านะครับ
ค่ะน้ำยาป่าปลาทู
ถุงละยี่สิบบาทแม่ก็จะตักไว้ให้
แล้วก็รวมเส้นด้วย
แม่แล้วอย่างอันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ยเป็นเครื่องในหมูป่ะ
ข้างในหมูยี่สิบ
ยี่ยี่สิบบาท
ค่ะ
โอ้ ราคาแบบว่า ชิวๆมากนะครับ
ค่ะกินได้ไม่แพง
แต่ปกตินี่ที่ร้านนี่แม่ก็คือไม่ไม่ได้นั่งทานใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่มีที่นั่ง
ผมไม่มีที่นั่งเนาะ
<laughs> จ้ะ
ก็
มีพื้นที่จำกัด
เพื่อนๆมาตรงนี้ก็จะมา
ซื้อกลับบ้าน
ซื้อกลับบ้าน
ค่ะกินบ้าน
แม่ในส่วนของร้านนี่เปิดตั้งแต่กี่โมงได้ฮะ
เปิดประมาณตีสี่กว่าๆนี่แหละ
ตีสี่กว่าๆ
ใช่
แล้วก็
หกโมงก็เริ่มได้ขายได้ครบ
เริ่มขายเลยเริ่ม
ค่ะ
เริ่มมาเห็นว่ามีมีในส่วนของไก่ย่างเลยที่นี่จะเด็ดเลยนะ
ค่ะไก่ย่าง ขายดี
ไก่นี่น้ำมงน้ำหมักนี่แม่คิดสูตรมายังไงเนี่ย
ค่ะ ที่สูตรทำเองนี่แหละ มันก็เลยถูกปากลูกค้าก็เลยอยู่ได้ขายได้
อ๋อ
ลูกค้าก็แซ่บก็เลยทำ
อ๋อก็คือก็ปรับปรุงปรับปรุงสูตรไปเรื่อยก็ไม่ได้ว่าถึงก็ว่าเป๊ะเป๊ะตายตัวแต่ว่าแต่ก็จะมีมาตรฐานอยู่เนาะ
ค่ะ จ้าปรับปรุงสูตรไปเรื่อยจ้า จ้า ค่ะ ก็มีมาตรฐานอยู่
อืม แล้วในการหมักไก่ทีนี่เราหมักประมาณกี่ชั่วโมงได้ไหม
ถ้าลูกค้าเร่งด่วนแล้วก็สามสิบสี่สิบนาทีถ้า
อ๋อ
ถ้าเรื่อยๆก็ประมาณชั่วโมงนึงแล้วแต่
อ่าชั่วโมงสองชั่วโมงก็
ค่ะ แล้วแต่ค่ะ
เพื่อให้มันเข้าถึงเนื้อไก่แล้วไหมเนาะ
ค่ะ
วันนี้เราก็อยู่กับพี่ย่างไก่พี่สวัสดีครับชื่ออะไรครับพี่
ชื่อลิฟครับ
พี่ลิฟเนาะ พี่ลิฟก็คือดูแลย่างไก่ของทางร้านตานอมอยู่เนี่ย <laughs> พี่ลิฟเป็นลูกชายของคุณแม่อ้อยใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
เน้นหนึ่งตัวนะพี่มันมันย่างประมาณสักกี่ชั่วโมงได้อะ
หนึ่งตัวเหรอครับ
อย่างไก่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ก็ถ้าแบบไม่รีบนะไม่รีบก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับสี่สิบนาทีห้าสิบนาทีได้
ชั่ว โอ้เป็นสี่สิบห้าสิบนาทีเลย
ใช่ครับเพราะว่าเราต้องปล่อยให้มันแห้งก่อนแห้งแล้วก็ค่อยมา เรื่อยๆไล่ไฟมาเรื่อย
อ๋อแสดงว่าในส่วนของเตาเนี่ยพี่มันจะมีความร้อนต่างกันไหม
ๆต่างครับต่างกัน
พี่พี่วางวางวางเรื่องถ่านใช่ไหม
ใช่ครับ ต้องต่างกัน มันไม่ได้เดี๋ยวมันจะไหม้
อืม <laughs> แล้วในส่วนของพวกปีกเล็กพวกน่องอะไรเงี้ยอ่าใช้เวลาพอกันไหม
ก็ ก็ต้องไล่ไล่ไฟระดับเหมือนกันหมดเลยเพราะว่าตอนนี้ผมเร่งไฟไว้เพราะว่าเขาลูกค้า
อ๋ออ๋อแสดงทางนู้นเป็นเป็นย่างตัวที่มาสดมาก่อนเหรอพี่
ย่างย่างก่อนครับย่างปีกมาก่อนพอ
อืม
ไอ้นี่ปุ๊บแล้วก็เราก็มาไฟแรงอีกทีหนึ่ง
อืม
ครับ
ตรงนู้นแสดงว่าเป็นไฟลุมๆแบบว่าไม่ไม่ไม่แรงมากใช่ไหมพี่
ครับไม่แรงมากก็อ่อนๆไฟอ่อนๆ
จุดนู้น อ่อนๆอ๋อจุดนี้ก็จะมาเป็นเป็นเป็นไฟแรงอีกทีหนึ่ง
ไฟแบบ แรงครับนี่ก็ปานกลางแล้ว ครับนี่ก็มาแรงแล้ว
อืม ในส่วนของไก่เนี่ยพี่มีมีส่วนไหนของไก่บ้างอะตอนนี้ที่ขายอยู่
ตอนนี้ที่ขายอยู่ครับก็เป็นปีกสะโพกแล้วก็เป็นไก่ตัวแล้วก็เป็นพวกหนังคอไก่เครื่องในไก่ครับ
อ๋อก็มีมีเครื่องในด้วยมีอืมพี่
มีตับมีกึ๋นอะไรเงี้ย
อ๋อ
หัวใจไก่
แล้วอันนี้ก็เป็นมีปลาเขาเรียกอะไรปลาดุกเนี่ยไหมพี่
ครับปลาดุกย่างครับ
อ๋อปลาดุกก็ด้วยปลาดุกนี่ใช้เวลานานไหมพี่
ปลาดุกเหรอครับ
จะอ่อนกว่าไหม
ปลาดุกก็ นานเหมือนกันครับใช่
อืมนานเหมือนกัน คือเพื่อพูดง่ายๆว่าพี่ไม่ได้เร่งเร่งไฟจนแบบว่าตลอดอืม
ตลอดใช่ครับถ้าว่าถ้าแบบเร่งไฟตลอดมันก็สุกไปเหมือนกันแต่มันก็
อืม สุกไวไหม
จะเสียครับ มันจะข้างในข้างในจะไม่สุกข้างนอกสุกข้างในไม่สุกครับ
อืม แต่ผมดูจากสังเกตสีสีเนื้อไก่เอยเนื้อปลาดุกเองนี่พี่อันนี้ไม่ได้ใส่สีเลยใช่ไหม
ไม่ได้ใส่ครับไม่ได้สี
อืม ก็คือมันจะมันจะมีความแบบ
สีของมันอยู่แล้ว
เหลืองละมุนแบบไม่ได้เหลืองมากนะครับ
ครับเหลืองของเขาอยู่แล้วครับ
เป็นเหลืองของเขาอยู่แล้วเนาะ
เพราะว่าเราจะบังคับก็ได้เนี่ยจากนี้อย่างนั้นมันสุกแล้วแต่เราก็จะบังคับ
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยสุกแล้วแต่เราจะบังคับให้มันแบบเหลืองไปอีกเหลืองแบบให้เยอะกว่านี้ก็ได้
ครับ อ๋อ
เพราะว่ามันอยู่ที่เราย่างครับ เนี่ยเนี่ยสวยไหม
อ่า
นี่ก็สุกแล้วแต่เราจะบังคับให้จะแบบให้เหลืองอีกหรือว่า เอาแค่นี้ก็พอแล้วเพราะว่านี่สุกแล้วนี่พร้อมขายแล้วครับ
อื ม
เมื่อของผมนี่ก็จะ ไอ้ไล่ไฟเอาครับ
อ๋อไล่ไฟใช้เทคนิคการไล่ไฟเอา
ใช้การไล่ไฟแล้วก็จำมาว่าตรงนี้ไฟแรงนะเราก็จำมาว่ากี่นาทีนาทีให้มันจะสุกครับเราต้องไล่ไฟเอา
อืม ส่วนตัวนี่พี่ขายราคาประมาณตัวเท่าไหร่ได้
ตัวร้อยห้าสิบครับตอนนี้
ตัวเนี้ยนะอืม
ครับ
แล้วอย่างอย่างสะโพกอะพี่
สะโพกสามสิบห้าครับกับปลาดุกสามสิบห้ารวมกันสามพันร้อยครับลดให้
อ๋อก็มีลดให้ลดราคา
ครับ ครับสามพันร้อย
สามพันร้อยนะฮะ
สะโพกกับปลาดุกครับ
สะโพกปลาดุก
ครับเพราะว่าสะโพกกับปลาดุกราคาเท่ากันนะครับสามสิบห้าก็สามพันร้อยเลย
อ่า โอ้สามสิบห้าครับ
ครับ
นี่ถ้าอย่างในเมืองนี่ก็มีมีสี่สิบห้าสิบนะ
อ่า
ไอตัวไอตัวตัวสะโพกไก่เนี่ย
ครับ
อ่าอย่างอย่างว่าที่นี่ก็เป็นเขาเรียกว่าเนาะปากเกร็ดเนาะพี่ก็ชันชานเลย
ใช่ครับ
อย่างปีกกับพี่ปีกกับพวกไส้นี่ไหมประมาณเท่าไหร่นะ
ไอ้เครื่องในพวกหนังพวกตูดไก่คอไก่ก็ไม้ละสิบครับสิบเอ็ดไม้ร้อยครับ
อ๋อไม้ละสิบบาท กี่กี่ไม้ร้อยนะพี่
สิบเอ็ดไม้ร้อยครับสิบแถมหนึ่งเหรอครับ
อ๋อมีโปรมีโปรโมชั่นด้วย
ครับ
<laughs> มีแบบเคยมาซื้อไหมพี่ยี่สิบสามสิบไม้อะไรอย่างงี้ซื้อแบบซื้อเยอะๆซื้อเป็นร้อยไม้เลยเหรอ
มีครับเป็นร้อยครับเป็นร้อยไม้ก็มี ครับ
อ๋อแบบบางทีเขาจัดจัดงานวันกงวันเกิดหรืองานกินเลี้ยงอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับไก่ตัวไก่ตัวนี่ก็สั่งได้ครับโทรมาสั่งได้ว่าเอาล่วงหน้า
อ๋อของพี่ พี่ทางพี่ก็รับรับสั่งไก่ด้วย
รับสะแบบว่าวันนี้จะเอา ไอ้สมมุติว่าพรุ่งนี้จะเอาห้าสิบตัวก็วันนี้ก็โทรมาก่อนผมจะได้เตรียมให้หมักให้เพราะว่าเราต้องใช้เวลาปลาดุกนี่ก็เป็นร้อยตัวก็เคยย่างมาแล้ว
อืม อ๋อ
ย่างแบบเขาโทรมาสั่งเราก็ต้องย่างไว้ครับ
แสดงว่าพี่ก็ต้องแบบว่า
ตื่นตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองเลยมาย่าง
โอ้โหถ้าถ้ามีเหตุการณ์เหมาเลยนะ
ครับต้องโทรมาสั่งแบบคล้ายๆว่าเขาไปเลี้ยงงานวันเกิดเลี้ยงงานบุญงานอะไรครับเขาก็โทรมาสั่ง
มีเหตุการณ์เหมาเราก็ต้องต้องเผื่อมาเลย อืม งานเลี้ยงบริษัทเลี้ยงวันเกิดอะไรอะจัดงานอะไรเงี้ย
ใช่ครับได้หมด
ไม่ต้องไม่ต้องไปนั่งย่างเองแล้วพี่นึก
ลาบน้ำตก ใช่ครับหรือว่าจะเอาดิบๆก็ได้ดิบๆก็ขายเหมือนกันนะ
อ๋อ
ถ้าแบบต่างจังหวัดเนี้ยเอาดิบๆแล้วแต่เรามารับหน้าร้านนี้ก็ขายเหมือนกันครับ
อ๋อแบบดิบๆหมายถึงว่าหมักไว้ให้ใช่ไหมพี่
หมักไว้ให้แล้วก็ เอาแช่น้ำแข็งมาให้แล้วก็ มารับได้เลยใส่กล่องโฟมไว้ให้รับ
แสดงว่าไปย่างขายได้เลยหรือว่าย่างย่างแบบย่างกินย่างอะไรได้เลย
ย่างกินนะครับแต่ไม่ไม่แนะนำให้ไปย่างขายครับ
อืม อ๋อส่วนมากจะย่างกินเนาะพี่เนาะ
ย่างกิน ย่างกินดีกว่า เพราะย่างขายต้องเอาน้ำหมักไปเองครับน้ำหมักแล้วก็ไปหมักเอาเอง
อืม แต่ของพี่ของในส่วนของพี่นี่ขายขายสูตรเอ้ยไม่ได้ไม่ขายสูตรหมายถึงว่าขายน้ำหมักไหม
ครับขายน้ำหมักอย่างเดียวครับ
อ๋อขายน้ำหมักอย่างเดียว อ่ามันจะเหลืองอย่างนี้เลยนะครับอันนี้พี่เขา
นี่ไก่ตัวก็สุกเนี่ยสมมติถ้าใครอยากเอาได้แห้งกว่านี้มันจะแบบออกสีเข้มๆอย่างนี้แล้วเนี่ยไหม
อืม
จะออกเป็นสีเข้มๆแบบนี้แต่พอเนี้ยจะสุกพอดี
ครับ อืมอันนี้จะสุกพอดีนะ
สวยมากแบบนี้
เนื้อจะสวยมากนะครับ
ครับแล้วก็ไม่แห้งมากแล้วก็ฉ่ำๆเลย
ไม่แห้งมาก ฉ่ำๆเลย เอาเอาได้เลยครับ ก็พอย่างเสร็จก็ น้องๆก็จะมารับ จะมีพี่ๆเขาสั่งฮะ ตรงนี้จะเป็นไฟอ่อนๆนะพี่เนาะแบบแค่อุ่นเฉยๆ
ครับไฟอ่อน
อืม โอ้ไก่ย่างไม้ละสิบบาทครับเพื่อนๆ ในส่วนของมีพวกไส้เครื่องในอย่างเงี้ยครับมีปีกมีหนังเงี้ยนะ
ครับ
อ๋อแต่แต่ปีกนี่ไม้เท่าไหร่นะ
ปีกไม้สิบแปดครับ
อ๋อสิบแปด
สามไม้ห้าสิบหกไม้ร้อย รวมกับน่องได้น่องมันหมดแล้วครับตอนนี้
อืม สิบแปดก็พูดง่ายๆว่าในในจำนวนไก่แต่ละอ่าแต่ละไซส์เนี่ยพี่เขาจะมีโปรโมชั่นไว้ตลอด
ใช่ครับอย่างเช่นแบบถ้าแบบปีกเล็กอย่างนี้ก็ได้นี่ปีกเล็กก็รวมพวกเครื่องในเนี่ยสิบเอ็ดไม้ร้อยครับ
อืม
รวมกันได้
อ่ามีมีจะมีปีกเล็กปีกใหญ่นะครับ
ปีกเล็ก ครับปีกเล็กก็ไม้ละสิบครับ
สิบบาท
ปีกใหญ่ก็ไม้สิบแปดบาท
ก็จะมีมาเติมกันเรื่อยๆนะครับ <laughs> ตัวนี้หมักนานไหมครับพี่
ใช้เวลานานอยู่ค่ะ
อ๋อหมักหมักทิ้งไว้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
หมักตั้งแต่เช้า
อ๋อหมักหมักแบบทิ้งไว้นานๆเลยแล้วก็ค่อยค่อยมาย่าง
สองสองชั่วโมง
สองชั่วโมงเนื้อ
มันมันถึงจะเข้าเนื้อ
ถือว่า ถึงจะเข้าเนื้อนะ
แต่ถ้าเราต้องการด่วนก็ประมาณชั่วโมงนึงก็ได้แล้ว
อ๋อถ้าด่วนถ้าแบบลูกค้าเยอะเงี้ยเนาะพี่เนาะแต่ก็ก็ถึงเนื้อเหมือนกัน
จ้ะแต่มัน จะไม่ แบบไอ้นั่นเท่าไหร่
นะ อ่ามันไม่เท่าไหร่เนาะ แต่เราก็อ่าให้
ก็ได้ก็ได้อยู่
พอได้พอได้อยู่
จ้ะ
เพื่อให้ทันกับลูกค้านะครับ
จ้ะเพราะเรามีน้ำจิ้มด้วยไง
อ๋อใช่ใช่ใช่
บางทีลูกค้าจะจิ้มกับน้ำจิ้ม
มันจะมันถ้ามันเค็มไปมันก็ในส่วนของน้ำจิ้มก็มันก็จะไอ้นั้นไปหน่อยเนาะ
จ้ะ
มันก็จะเค็มไปหน่อย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของการย่างไก่นะครับ แม่นะครับของในส่วนของไรเดอร์นี่ก็มีสั่งได้ใช่ไหม
ไม่ลูกค้าเขาจะสั่งเองแล้วให้มารับ
อ๋อแสดงว่าอ่าเขาเรียกว่า
เรายังไม่ได้ลง
เราไม่ได้ลงเราไม่ได้ลงกับแอปเนาะ
จ้ะจ้ะ
แต่เพียงแต่ว่าลูกค้าสามารถที่จะสั่งแล้วก็บอกเลยว่ามาซื้อตรงนี้ได้
ค่ะ ได้จ้ะเหมือนอย่างนี้แหละเขาก็จะมารับของ
อ่า ไก่ย่างร้านตะนอม ส้มตำยายอ้อยนะครับก็สั่งอ่าสั่งไรเดอร์ให้มาให้มาซื้อได้ครับ
สองร้อยเจ็ดสิบตอนสามสิบ
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในร้านนะ ก็จะมีลูกค้ากันมาอยู่เรื่อยๆเลยนะ
เหลือสองไม้สุดท้ายกึนมีสามหัวใจได้ไหมอ่ะกึนมีสองไม้หมดแล้วกึนมีสองเองเพิ่มหัวใจได้ไหมได้นะ
ก็จะมีปลาดุกกับไก่นะครับที่ร้านนะ อืม
จ้ะจ้ะ
ลูกค้าก็สามารถโทรมาสั่งได้ครับ
กระเพาะหมดแล้วค่ะ
เดี๋ยวแอดจะ
เอาตูดนะตูดกี่ไม้จ๊ะ
อ่าทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ ถ้าใครมาย่านนี้นะครับย่านถนนสุขาประชาสรรค์สองนะครับ
ยอดนี้นะ
ย่านย่านซอยประมาณสักห้าสิบแปดครับ
สะโพกสองกระดูกหนึ่งก็เป็นหนึ่งร้อย
ก็มาแวะอุดหนุนกันได้ครับ
เป็นตูดสามก็เป็นร้อยสามร้อยสามก็เป็นร้อยหก
ยังไงก็ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมคลิปของช่องเดินเอียงออนทัวร์ยัมมี่ด้วยนะครับ
ร้อยหกสิบบาท
ก่อนหน้านี้เราก็จะมี คลิปเด็ดๆคลิปดังๆ
เพราะปีกี่ไม้นะปีหก
ไปรีวิวก็หลายร้านเลยนะครับยังไงก็ฝากรับชมด้วยนะครับ
เป็นหนึ่งร้อยค่ะ
ก็
เป็นสองร้อยหกสิบบาท
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปของช่องเดินเอียงออนทัวร์ยัมมี่ด้วยนะครับ
โอนโอนบัญชีไหน